ดูแชทหน่อยดิ ถ้าไลฟ์เปิดกล้องมึงดูแชทไม่ได้อะ
โอเคโอเค
ฝากโม้ด้วยนะแต่มันไม่มีหรอกเออมันไม่มีหรอกเชื่อกู มันไม่มี ช่องแชทกูมันไม่มีอยู่จริงเว้ย ครับ มาเปิดกล่องต้องคำสาปกันฮะ เอ้ยถ้าเปิดมาแล้วเป็นยา เราจะเล่นมุกเดิมไหมถ้าเปิดมาแล้วเป็นยาจะทำไงดี วินขี้อยู่เหรอ
เอายาอะไรอ่ะ
อยากได้ยาอะไร
ยามา
เปิดมาเป็นอุมามุสุเมะแน่ๆยามะ
จริง เปิดมาเจอ Special Week
เดี๋ยวอีก
Special Week อะไรวะ
เอาก็ม้าไง
โอ
อืม้
ยผมไม่ได้เล่นนะดิ แต่ผมโดนขายอยู่นะ ผมโดนคนนึงขายไอ้รอน้องคนนั้นแหละไอ้น้องที่มันแพ้เยอะๆอ่ะ ขายกูเป็นชั่วโมงเลย
เฮ้ย
อ๋ออุราฮาระ
เออ อุราฮาระในบีดอะนะ
มันชื่ออะไรวะลืมแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฮารุอุราระไอ้เหี้ย เหี้ยอุราระในบีด
อูลาละ
<chuckles>
เขาห่อ
มาครับผมเปิดมาอย่างแรกขาดครับผม
เชื่อก็กูแบบกูแทงเข้าไปแล้วก็แทงโดนถุงเท้าอ่ะแล้วก็ทุกอย่างเป็นโมฆะได้ไหม ไม่ขึ้น ไม่ต้องขึ้น
ให้เขาถักมาอีกรอบอะไอ้เหี้ย
ทำไมบอกเอ้ยพี่แทงโดนถุงเท้าอ่ะน้องถักไหมผมหน่อย
ไอ้เหี้ย
น่าจะต้องตัดลงอย่างนี้ ตัดกล่องแบบผู้ดีครับตัดกล่องแบบผู้ดี
ผู้ดีบ้านไหนอะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เปิดมา
อะไรฮะ
เอาแล้ว
กล่อง
อะไร
ไอ้เหี้ย
เปล่าไอ้เหี้ย
อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะข้างในครับมีอะไรฮะ
บอกเลยแม่ง
นะครับ
อะไรดีวะ
กอไก่นะครับกอไก่นะฮะ ฮารุอุรารานะครับกอไก่นะฮะขอไข่นะครับขอไข่ปอดเจ้าว่าที่มาฉากขโมยมานะครับคอควายนะคอควายนะครับ อันนี้เป็น โฉนดที่ดินบ้านนี่ <laughs> งองูนะครับถูกทุกข้อ
โอ้โห
ไม่มีถุงเท้านะ
ไอ้เหี้ยเป็นเฟือกแน่ๆเลยใช่ไหม
ขอตอบจอจานนะผม
เฟือกใส่เท้า
จอจานอะไรฮะผิดทุกข้อ
<chuckles>
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ คือเขาห่อยังไงของเขาอะ
อะไรที่อยู่บ้าน
โฉนดที่ดินนี่
โฉนดที่ดินนะ
เหี้ย
ที่โนที่
เฮ้ย ผมจับเข้าไปฮะมันนิ่มๆครับมัน
เปิดมา
แม่ง
นิ่มๆ
เปิดมาใบแจ้งหนี้เหี้ย
มันนิ่มๆ อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ยูกลางอ่ะอีกกู
โอ้
นิ่มแบบนี้ชัดเจน
พี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เยลลี่ 50 บาท
<laughs>
<laughs>
หมดแล้วหมดแล้วนะครับ เอาละ สิ่งนี้คือ
จะเลื่อนออกกล้องไปไหนเนี่ย
โทษโทษโทษโอ้ยกล้องกูเล็กนิดเดียวมึง
<laughs>
สิ่งนี้เนี่ย คือบาปกรรมของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนทุกคนที่ดูช่องผมเนี่ย แล้วเล่นวาโลเก่งๆนะครับ มาแบกแรงกูด้วย <laughs> มาแบกแรงกูด้วย
ไอ้ บาปแห่งทาโกลินนี่
ผมได้ เอายุคสมัย มหาลัยของผมไปแลกกับถุงเท้านี้แล้วนะครับ นั่นอาจจะเป็นทั้งชีวิตกูก็ได้จนกว่า
ไอ้เหี้ย
Valorant จะปิดตัวลงนะครับ
เผลอๆปิดตัวกูยังทำไม่สำเร็จไอ้เหี้ย
น่าจะสำเร็จใน Valorant Mobile ฮะว่าน่าจะง่ายกว่า
โมบาย
<laughs> นะครับ คือผมเนี่ยถ้าเล่าตามตอนนี้จริงๆเนี่ยไปบนไว้ว่าถ้าได้เนี่ย จะต้องขึ้นอิมใน Valorant นะครับ ซึ่งมันเปอร์เซ็นต์ได้น้อยมากเลยนะ มันคืนตอนนั้นมันคือ1ใน100 1ใน200ได้เลยนะครับผม แต่กูยังเสือกได้นะฮะ
แล้วลำบากใคร
ผมก็เลย เนี่ย
กู
แล้วพวกกู
<laughs> เอาละครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาแกะกันครับ คอนเทนต์แบบนี้เนี่ย ผมจะเรียกคอนเทนต์แบบนี้ส่วนใหญ่ว่า คอนเทนต์อวดของครับ ใช่ครับ พวกภัยสังคมจะต้องอิจฉาตาร้อนหน่อยครับ
อวด
ตอนกูตัดกล่องกูตัดซะแรง นี่กูตัดซะเบา
ดูการตั้งกล้องเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตั้ง
แม่งอยู่นอกเฟรมเห็นแต่แขน
แป๊บนึงนะ มันยากอ่ะ โทษดิ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้น่าจะดีขึ้น อย่างนี้น่าจะดีขึ้น
มันไม่ใช่ไลฟ์โชว์ของแม่งไลฟ์โชว์แขน <laughs>
เนี่ยกูอมนิ้วกลางนั่นแม่งเลย
เฮ้ย เห็นไอ้คลิปที่กู เห็นไอ้คลิปช่างตัดผมที่กูส่งให้มึงยัง ที่กูส่งไปที่อะไรนายต้องการกี่นิ้ว
ไอ้เหี้ย
3
สาม กู เหี้ยแม่งขนลุกนะเว้ย ตอนนั้นน่ะ
นายต้องการกี่นิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
3 นิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่าในไลน์หน้าว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวคุณไปร้านตัดผมปีศาจมา เอาละครับ และของที่อยู่ข้างในก็คือ
ถุงเท้าขาด
เอากระดาษจริงๆด้วยเว้ย
เอ้ย
ที่อยู่
โฉนดที่ดิน
ที่อยู่ข้างในถุงก็คือโฉนดที่ดิน
โฉนดที่ดินเนี่ย
บ้านผมที่ดินครับ บ้านผมที่ดิน
นี่มัน จดหมายด่า
สวัสดีครับ
นี่มันแม่สีตางไงเฮียฉันโดนงูรัด
ขอตั้งใจอ่านด้วยนะครับ
ฉันโดนงูรัด
ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ผมไม่เห็นอะไรเลย
อย่าลืม
เราไปแกะออกมา
คือกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เอาวะ
<laughs> กูก็ไม่เห็นอะไรสัตว์กูมโน
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยแม่งมั่ว
<laughs> กูก็ไม่เห็นอะไรกูมโน เอาไว้นี้ก่อนไว้นี้ก่อน อันนี้ผมจะไม่ออกไลฟ์นะครับ เพราะว่าเป็นของกูคนเดียว
จดหมายแม่สีตางโดนงูรัดไอ้เหี้ย
ใช่ครับ ไม่จริงๆก็เปิดมาเป็นภาษีสรรพากรไอ้เหี้ยเขาว่าเป็นแบบ
เออสรรพากรเรียกเงินไงสัส
เก็บเงินปลายทางไงไอ้เหี้ย เป็นใบเสร็จเก็บเงินปลายทางแล้วก็
ไอ้เหี้ย
QR code
แม่งแบบค่าส่งถุงเท้า
คือแบบ ไม่จ่ายแล้วจะแบบว่า โดนตามยันบ้าน
โอ้ โคได้ว่า ไหนชื่อกูอะ
อ้าว
อ๋อ นี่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 
โอ้ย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 ชื่อเก่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยใคร
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชื่อเก่าเอ้ยโอ้ย
โอ้ยเก่าเกินเก่าเกิน
ตอนนั้นช่อง ตอนนั้นช่องยังไม่โดนแบนตอนนั้นช่องยังไม่โดนแบน
<chuckles>
ตั้งแต่เดือนหนึ่ง แต่ไม่รอไม่รอน้องเขาไม่ว่างไม่รอ
ชื่ออะไรเนี่ย 1MRIN
เอาไปให้พี่หลามอ่านเดี๋ยวพี่หลามอ่านถูกเลย
<laughs>
กูเพิ่งนึกออกเว้ย แล้วเขารู้ได้ไงว่ากูใส่ถุงเท้าไซส์อะไร
อ๋อ
กูว่าไม่พอดีเอ้ย oversize ไงเพื่อนโอ้
free size free size เดี๋ยวนี้แบบถุงเท้าแนว
อ๋อ
เออฟรีไซส์
free size
ไปไซส์
free size
เคยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
oversize ไงใส่ยาวเป็นถุงน่องเลยเฮีย
ก็นะฮะ อันนี้เป็นถุงเท้านะครับ ที่มีกลิ่นของไอดอลนะครับแป๊บนึง
จากมาจ่ายเอง
จากมัชชา ความจริงแล้วมัชชาเป็นคนถักให้เฮีย
เหี้ย
อันนั้นนี่ของปลอมไอ้เฮีย
เออ
ใส่กลับเข้าซองคือกูชอบที่เขาใส่ซองมาแล้วกลัวออกมาตอนแรกกูนึกว่ายาจริง
อืม
<laughs> ใส่ซองมาสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมึงเอาถุงเท้ามาเรียงเป็นยาบ้า
อ่า เรียบร้อยครับ
เอาถุงเท้าไปเป็นที่ตั้งโชว์ไม่ใส่
ถูกต้องฮะ น่าจะไม่ได้ใส่ครับ ผมน่าจะเอาไปตั้งโชว์ฮะ
อืม
น่าจะเอาใส่กรอบรูปได้เลยครับ ผมบอกเลย นะ ภูมิใจครับ ภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจเออ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็ไปชดใช้กรรมที่หลังครับผม
จงชดใช้กรรม
เสียงเหี้ยอะไรนะไอ้จงชดใช้กรรมอ่ะกูลืมชื่อแล้ว
เฮียลิ สร้างบาปแห่งทาโกลิน
แอร์ชิเกนไง
บาปแห่งทาโกลิน กูว่าชื่อต่อไป
ไอ้เหี้ยกำเนิด
ใน Discord กูชื่อต่อไปในวันเลยกูมันต้องทาโกลินจริงๆนะเว้ย
นะทาโกลิน
ไปเสนอไปลงเสนอชื่อไว้เดี๋ยวในไลฟ์
เฮ้ย
And they obey
วาดลินเวอร์ชั่นผู้หญิงมีปลาหมึกด้วยเอาเปล่า
ฮะอะไรนะ โอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย
วาดนายเวอร์ชันผู้หญิงอะเอาปลาหมึกไง
ไม่เอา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 
เฮ้ย
I don't want tentacles bro
ไอ้เหี้ยมึงจะเป็น The Deep นะเพื่อน
The deal
กูว่าไม่น่าดี
แปลงร่างเป็น The Deep นะ เร้าใจ
ร้อยใหญ่
ทุกคนผมชอบมากเลยคือผมหยิบออกมาจากอันนี้ใช่ไหม คือผมตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นกระดาษ ผมนึกว่ามันเป็นแบบกระดาษโน้ตแบบโน้ตที่เขาไปใช้เขียนจดหมายเลย ทุกคนดูนี่
เป็น ใบแจ้งหนี้
<laughs> ไม่ดึงออกมาจาก <laughs> ดึงออกมาจากปก
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้
หนังสือ
เดี๋ยว
คือกูอ่านไม่ออกเลย
ไอ้มันฉีกออกมา
ส่งก็ไปได้จริงๆ
นี่มันฉีกออกมาจากโน้ตเลยไอ้เหี้ย
แม่งแบบแควกออกมาเลยอะกูรู้เลย
เออ
นะครับ เดี๋ยวเปิดออกมาครับข้างในเขียนว่า
นะครับ
กอไก่ถึงฮอนกฮูก
จ่ายหนี้ด้วย
โอ้ยยาวไปเฮีย โอ้ยยาวยาวเดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านส่วนตัวละกันอันนี้
กูยาวไปไม่ต้องอ่านแล้ว ใครที่อยากเข้ามาอ่านนะผม
ใครที่อยากเข้ามาอ่านนะครับ
จ่ายมาครับผม2 ล้านบาท
ไม่ครับง่ายมากเลยครับผมกด Subscribe นะครับคอมเมนต์คลิปนี้นะครับผม คนที่คอมเมนต์เป็นคนสุดท้าย
นี่
ก่อนกูตายนะครับ
ไอ้เหี้ย
แต่ถ้าเกิดใครคอมเมนต์เป็นคนแรกนะผมวินแจก5 ล้านบาท
เอ๊
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่ได้ตกลงกับกูไว้ก่อนนะสัตว์
เดี๋ยวไม่พอแค่นั้นนะผมสำหรับ คนดูช่องKuRoR1nครับ VIP เท่านั้นฮะ VIP เท่านั้นนะครับรับไปเลยนะครับผม
โฉนดที่ดินของวินครับ
แล้วมันโยงมากูหมดเลยวะไอ้เหี้ย
<laughs>
เข้าพักบ้านไอ้วินฟรี5 ปีครับผม
ไอ้เหี้ย
จบละไอ้ฮะไปได้คอนเทนต์ในคลิปละเห็นไหมเป็น content creator ง่ายจะตาย
โอ้ย ไม่ต้องตัดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องตัดด้วยเดี๋ยวมัน
ไม่ต้องตัดด้วยไอ้เหี้ย
ก็จะออกมาชุยๆเหมือนไอ้คลิปที่กูแกะกล่องงานของวันเกิดแหละเนี่ยจะเหมือนนั้นนะ
แม่ง แม่งใส่รูปอย่างเดียว
แปะรูปอย่างเดียวนี่มันขี้เกียจแล้วนะคือมันสามารถพยายามได้มากกว่านี้คือแบบว่าใส่ซับแล้วก็แบบใครพูดอะไรก็ขึ้นรูปให้มันดูไฮโซ แต่กูขี้เกียจ
ไม่ทำ
จ่ายมาเดี๋ยวกูทำจ่ายมาเดี๋ยวกูทำ ถ้ายอดดูคลิปมันคลิปละแสนเดี๋ยวกูทำเลยถ้ายอดดูคลิปละแสนเหมือน2 ปีแล้วกูทำแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คลิปละแสน
กูขออนุญาตสุดกินไอดอลต่อก่อน
สูตรกลิ่นไอดอล
โอ้
มึงไปทำที่สาธารณะดีวะไอ้เหี้ย
คือ เนื่องสูตรเหี้ยดมถุงเท้า
<laughs> ดมถุงเท้ากลางสาธารณะเขาจะแจ้งตำรวจมาจับไอ้เหี้ย
ไม่โอ้โหแจ้งตำรวจจับหาอะไรแล้ว อันนี้สอง
งอมาจับอ่ะ
แล้วนี่คืออะไรวะ
ไม่จับไอ้เหี้ย FBI มาดิ อันนั้นซองขาว
เฮ้ยคนหมอยเปล่าไม่ใช่
ใบแจ้งหนี้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยอะไรก็จะไปแจ้งนี่
สัมภากร
สรรพากร
สัมภากรต้องการตัวคุณนี่
แม่งใบเรียกรดอ
ใบเรียกรอดอมันจบแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
กลิ่นของไอดอลที่ไหนได้เขาบอกว่าเนี่ยเป็นกลิ่นตัวของไอ้ พนักงานใช้ที่แม่งมาขนส่งให้กูเมื่อเช้า
เออความจริงอารินแบบนั่งปักแค่ตัวไอแล้วที่เหลือคนอื่นปักให้
จริงๆแล้วเขาโยนให้กูปักเองแหละ
เออความจริงมัจ ฉาปักให้
For real ครับ for real for real
อันนี้ไม่ใช่ถุงเท้าจริงเว้ยนี่คือมัจฉาส่งเว้ย
อ่ะมาตั้ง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  ปั๊บ
มันคือบาปของนายคำสาปของนาย และพวกเราชิบหายแล้ว
ใช่แล้ว ไม่มีกล้องเลยเว้ยทำไมมันตกทำไมมันค่อยๆตก
อืม ไอ้ทำไมกล้องไหลวะไอ้เหี้ย
กล้องมันไหล
ไอ้เหี้ยพลังงานบางอย่าง
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้คุยกันไว้
ไอ้เหี้ย
เออ ไหนพี่ชาย ไหนโบรบอกว่าโบยังไม่แพนกล้องขึ้นไงไงกล้องมันแพนขึ้นนะ
นี่เดี๋ยวกูใช้เวทมนต์เดี๋ยวกูใช้เวทมนต์ให้ดูเดี๋ยวกูใช้เวทมนต์ให้ดู
ไอ้เหี้ย กล้องแม่งเหมือนเจ้าของไอ้เหี้ยกล้องแม่งไม่ไหวแล้ว
เอา
เฮ้ยเอาวะ
น้ำจะแตก
ทีนี้แม่งไม่ตกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กล้องจ๋าไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอมนต์ดำ
เมื่อกี้กล้องแม่งเอ็นหน้าขึ้นเป็นโกโจเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ลอยขึ้นเมื่อกี้ลอยขึ้นอยู่
โกแมน
นะครับ ก็นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะผมวันนั้นเฮียอะไรเนี่ย
สำหรับใครที่อยากซื้อหนังสือโป๊ต่อนะครับผม
โอ้
เฮ้ย ไอ้โชว์อะไร
ไม่มีขายแล้วนะครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิด นะฮะถ้ามีขายก็คือคุกกี้โมครับ
ถ้าจะมีขายก็มันอาจจะเกิดจากการที่มันเป็นของมือสองก็ได้ผมใช่ครับผมไปขโมยข้างบ้านมา
ไอ้เหี้ย
ขโมยจากกู
มึง eBay ต่างชาติเราเห็นเปล่า
ผมขโมยแล้วผมไปขายต่อผมได้เงินดี
เอาของเล่นไปให้ดาราเซ็นแล้วก็ตะโกน
ผมโคตรเจ๋ง
eBay
ทุกคนผมมีคอนเทนต์ให้เล่นทุกคนบอกหยุดนะบอกหยุดบอกหยุด บอกหยุด
อ่า เอาไม่หยุดเลย
เออเดี๋ยวถ้ามึงไม่บอกหยุดกูจะทำอย่างเงี้ยยันตี 5ไอ้เหี้ย
เอาฟิตสต็อป
น่าเอาเลย
อะไรนะ pit stop หยุดย้ายไอ้เหี้ย
หยุดอะหยุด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 
หยุดหยุดผมดูก่อนว่าได้ใคร
ไม่ปล่อยให้เปิดถึงพรุ่งนี้เช้าไปเลยวะ
เชื่อ
คุณโอ้
จริง เฮ้ยผมได้คนดังผมได้คนดัง
ใครวะ
ยากป่ะ
อ๋อ
โอ้
นี
แล้วประเด็น่คือกูเพิ่ง
ครับไป
ไปเปิด R20 มาดิประเด็น
เดี๋ยวลินมึงทำยังไงให้กล้อง
ทำกันได้ลงคอพวกว่า R20 มึงทำน้องปูโปกันได้ลงคอ
เดี๋ยว ลิน ลินลิน
อะไรวะ
ทีหลังมึงก็ต้องจัดกล้องเองนะมึงเอาไอ้เหี้ยสมุดตีกล้องนะแม่งมุมดีกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์
เอาสมุดฟาดฟาดขาตั้ง
แม่งอยู่ตรงกลางเลยมึงดูดิแม่งไม่เอียงแล้ว
จริงว่ะไอ้เหี้ย
แม่งไม่เอียงเหมือนบ้านกูแล้วอ่ะ
มุมกล้องแม่งตรงเลย
น้ำในหูไม่เท่ากันเหรอน้อง
เออกูเริ่มรู้สึกว่าน้ำในหูกูเริ่มไม่เท่ากันแล้วว่ะ
กูไม่แปลกใจทำไมแม่งเล่นวาโลแล้วแม่งยิงไม่โดน
เอ้าไอ้เหี้ยใครคัดแอสเซนต์ให้มึงวันนั้นผมบอกถามก่อน
กูไม่เกี่ยวกูไม่ผิดกูไม่รู้เรื่อง
ผมแม่ง
เฮ้ย
ผมแม่ง super sense อะ
ชนะไหม
เสมอ เพราะกูกลัว
<laughs> ก็ไม่ชนะไง โอ้
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดไอ้ช็อตโซว่าตอนนั้นนะไอ้สัตว์โซว่าเข้าโดนไอ้สัตว์ แม่ง
อืมชนะแล้ว
แม่ง น่า
กูยัง
นั่นแหละ
เกลียดว่ะ
ฉุนอยู่เลย
ไม่กดยิงอ่ะมึงมันกระจอกอ่ะ
เอาน้อง
<laughs> มึงเห็นเว็บแรกมึงไม่ยิงเลยเห็นเว็บแรกมึงเดินผ่าน
ย่าผมแม่ง กูยอม
ไอ้เฮียรีเฟกชาววัยพนมเปญ
กูเถียงมึงไม่ได้กูยอม
The fuck
นะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของไลฟ์นี้นะผมเป็นไลฟ์ที่สั้นมากนะเพราะว่ากูตั้งใจจะมาแค่เอาคอนเทนต์นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับเจอกันครับกูลงไลฟ์แล้ว
มันก็ไม่ตัดคลิปไงไปเล่น CCC ต่อ
ถูกต้องฮะ CCT อัปเดตแผ่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับ
นี่ดูไม่ยอมตัดคลิปไอ้น้อง ดองไว้50 กิก
งั้นแล้วผม มาดูช่อง มาสายดีกว่านะผมบอกเลยคุณจะได้
ไลฟ์
แม่งไม่
ละ
เห็น
ลงไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะไลฟ์ไอสัตว์ฮะพอดแคสต์เหี้ยอะไรของมึงกี่โมงไอ้เหี้ยมึงพูดจะทำตั้งแต่มกราคมตอนนี้กรกฎาคม
เออ กูโปรโมทช่องมึงให้แล้วด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่
เฮ้ยทำแน่นอนในตอนที่ถึง
อ่ะ
เว้ยคุณผมไม่รู้คุณพวกคุณไม่รู้แล้วว่าผมเก็บของลับไว้อยู่
เชี่ยแม่งเก็บของลับไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงลากูมึงควักโทร
วิน มึงว่าพวกกูตายก่อนเลย หรือว่าโบไลฟ์ก่อน
อืม เออ คนดูทายระหว่างกูตายก่อนกับมาชาพอดแคสต์ก่อนอะไรเกิดก่อนกัน
อ่ะมันที่มันวางแผนไว้ก็คือมันจะไปทำในชาติหน้าแล้วเว้ย
ทำให้ยมบาลดู
ให้ยมบาลลองฟังพอดแคสต์ดูเว้ย เผื่อเขาจะคิดได้ แล้วก็แทงมึงต่อ เอาละครับและนั่นก็ทั้งหมดครับกูลงไลฟ์แล้วบ๊ายบาย
จิ้มมันเลยจิ้มจิ้ม